สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างชัยศรีโนนขี้ควง จะพาเด็กๆทำจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณ รอบโรงเรียนนะคะไปเด็กๆเราไปเก็บความสะอาดกัน เออทำความสะอาดกันมาลูกมา อ่าเก็บ ช่วยกันนะคะ
ได้ไม่เก็บใส่ถังเหลืองก็ได้ค่ะ
มาลูกมาเก็บเก็บช่วยกันลูกเก็บช่วยกันมาใส่ เอาใส่ถุงด้วยใส่ถุง เอาใส่ถุงเอาเก็บเร็ว เก็บเก็บเก็บมาช่วยกันเก็บ เอาเก็บผลไม้มานะคะเก็บมาใส่นะคะเด็กๆค่ะ มาลูกมาน้องปีนเจ็บลูกปีน เก็บเก็บเก็บ อ่า เอาช่วยกันเก็บลูกช่วยกันเก็บ
เอาเอาช่วยกันเก็บเร็ว
มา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 ฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะเลย
ครับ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 
เออผู้ใดบอกยากดีดเอาอยู่ มาพี่มาพี่อย่าไปดีดเขา
เก็บไปไป